ผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ของทุกคนนะนะที่เราอยากที่จะป้องกันตัวเองแล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นจุดเสี่ยงให้หรือว่าเป็นตัวนำพาเชื้อโรคไปให้กับคนอื่นๆนะเพราะว่าผมเองก็มีคุณแม่ที่อยู่บ้านใกล้ๆกับผมแล้วผมก็มีความรู้สึก ช่วงหลังเนี่ยผมจะเป็นคนที่ออกไปทำธุระแทนคุณแม่ออกไปช้อปปิ้งให้ไปอะไรให้ไม่อยากให้เขาออกเพราะว่าเขาอายุมากแล้วอ่ะแล้วก็เราก็เป็นเหมือนกับเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะช่วยเขาได้แล้วถ้าผมเป็นอะไรหรืออะไรเงี้ยผมก็จะหนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่นำเชื้อไปถึงคุณแม่ได้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่มีใครจะดูแลคุณแม่ต่อไปอ่ะมันก็เหมือนกับว่าโอเคยังไงผมก็ต้องทำความรับผิดชอบของผมเองให้ให้ดีที่สุดครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกปกตินะครับ ตะกี้คู่หูผมพี่บอยพิษณุเขาก็เขาก็ดูปกติเหมือนกันครับแต่ว่าเราก็ต้องรอดูอาการอีกสักสิบห้านาทีครับเพราะอันนี้ประมาณสิบห้านาทีเราก็ยังโอเคอยู่ครับความรู้สึกผมในการฉีดเนี่ยก็คือช่วยคุณหมอด้วยฮะการที่ว่าเราดูแลตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการช่วยเหลือคุณหมอระดับหนึ่งแล้วอ่ะ ผมไม่เห็นเหตุผลที่จะไม่นะมันเป็นความรับผิดชอบของเราเท่านั้นเองสำหรับในความคิดของผมเอง แต่ก็อยากที่จะให้โควิดนี้หายจากโลกของเราเนี่ยเร็วที่สุด แล้วก็ไม่กลับมาอีกครับ